ผมบ่ได้เป็นไฮหยังดอก เฮียนไปเพราะมันนั่นล่ะเฮียนไปย้อนมันสิไล่ออก จะสิไปสนใจมันเฮาประชาชนคนธรรมดา เฮาเป็น นี่เป็น พ่อคล้อง พ่อทองพันธุ์ ผู้สร้างหนทางให้เฮาแต่ยังบ่ทันสำเร็จเฮากับรับใหม่ต่ออย่าสิว่าเป็นด็อกเตอร์หูขี่หูดากสร้างแม่มันบ่มีภาษาดอก ชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับเลือดนักสู้ เบิ่งงานมานี่ ยังเป็นก้อนหินซื่อๆ บ่ถึง10นาทีบ่ถึง20นาทีจักมาได้ใส่โคบโคบแล้ว นั่นล่ะเรื่องของไทบ้านเรื่องของพลังผู้อยู่ผู้คน บ่มีทางการผู้ใดเกณฑ์มาไกลปานใดก็มา ว่าแต่บอก ใจมา ใจอยู่ภูพาน ว่าสั้น ผมก็เฮ็ด น้ำ อ้ายน้ำน้อง น้ำพี่น้ำน้องมาตลอดบ่ว่าอยู่ไสบ่เคยหูจักกันแต่หูจักกันโดยสายเลือดของผู้สู้ผู้สู้คือ สองคนอยู่ทั้งหลังเท่านี้ แล้วก็หลายคนที่ตายหายไป จนคู่มือนี่ผมเพิ่งจัดงาน กบฏภูมิบุญอยู่บ้านสะพือไปเมื่อวันที่3ที่4เมษายนที่ผ่านมา120 ปีบ่เคยเฮ็ดอีหยังนำ นักสู้รุ่น ทวด รุ่นทวดเนาะ บ่เคยมุ้ยไว้บ่ถึงมีแต่ถือห้ามไว้ เฮ็ดก็ยาก เพราะว่ามันเก่ามุ้ยเพิ่นได้กล่าวเว้า เพราะว่า ความเว้าของรัฐน่ะมันใหญ่ ทั้งที่มีเอกสารว่าให้ฆ่ามึงโลดหม่องใดเป็นหม่องใดลงชื่อชัดเจนว่าไผเป็นผู้ฆ่า ลงชื่อชัดเจนว่าฆ่าหม่องใด ก็เลยพากันเฮ็ดตำอิดก็คือบุญแจกเขาแล้วก็ตั้งกองทุน โน่นพ่อบ้านสะพือขึ้นมาเพื่อสิเฮ็ดอนุสรณ์สถาน สำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ของกบฏชาวนาของคนยากคนจนอย่างที่ห้องเพชรอยู่ตอนนี้ล่ะ แผ่นดิน ลุ่มน้ำโขงชีมูลเทือกเขาภูพาน อย่าสิไปสยบอย่างง่ายๆอย่าสิไปย่าน กฎหมายมันก็เขียนมากดทับทางเฮาซื่อๆอย่าสิไปถือตัวเองว่าเป็นผู้นั้นเป็นผู้นี้ เฮาประชาชนคนธรรมดา เฮ็ด ทุกคนเป็นนักปฏิบัติการทางศิลปะคู่คนผมย้ำอยู่เสมอว่าอย่าสิไปบอกว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นเจ้ายกเก้าอี้มาซอยข่อยเทื่อเดียวเจ้าก็เป็นนักปฏิบัติการนำกัน บ่ต้องมาก็ได้ แต่อย่าสิปฏิเสธข่อย อย่าสิขัดขวางข่อย เพราะข่อยสิเฮ็ดในสิ่งที่มันดีมันงาม มันบ่ดีมันงามดอกกับรัฐ อีหยังมันก็กดไว้ ที่บ้านเขาเปิดปากกันว่าโคบโคบมันก็บอกว่ากูสิต่อพรก การควบคุมโรคติดต่อไปอีก2 เดือน เบิ่งติล่ะ แล้วมันเคยรับผิดชอบอีหยังแน่ อันนี้บ่ได้ว่าหาเสียงศูนย์นะ ครับ ก็ดีใจครับ ดีใจครับ น้องนุ่ง อ้ายชาย อาจารย์วิชาญ อาจารย์นวด น่าอุ่นใจบ่ ให้แต่หน้าให้กันเบิ่ง ก็อีกหลายคน แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ กับมิตรสหาย บ่ว่าจากวงสามัญชน ยากปานใดก็มา แบ่งร่างกันมา ทั้งหมดเจ็ดคน อยู่พุ้นสาม มานี่สี่ เบิ่งคิดเบิ่ง พ่อใหญ่คำพอง ยากปานใดก็แยกร่างมา กับพี่พงษ์ เท่าใดก็มา ขอให้เป็นในนามการต่อสู้ร่วมกัน จากวงสะเลเต อาจารย์ที่ซุมหมู่อุบลก็มา ดาวดิน หมอตองจากอุบล หมอภพจากขอนแก่นก็มา มาซอยกัน กูแคนก็มา หมอลำแบงค์ อันนี้ล่ะคือ อันบอกบุญที่บ้านเฮาเนาะ บ่ต้องยาก ฮู้ข่าวก็มาโลด พริกบ้านเหนือ เกลือบ้านใต้ หัวสิไคร้อยู่บ้านเพิ่นก็เอามาซอยกันแหม นี่ล่ะคือกำลังมันควรสิเป็น วงจำปาขาวยืนพื้น ฝนสิตก ฟ้าสิฮ้องก็เล่น บ่มีผู้ใดมาก็เล่น ปีที่แล้วยังแปนเอิดเติดเนาะ เฮาก็เล่นแต่ซุมแต่เฮา ปีนี้เห็นบ่ล่ะ นี่ล่ะ ก็บ่ฮู้จักสิว่าแต่ตื้นตันใจ ตื้นตันใจว่างานมันได้สืบทอดเลือด ได้หลั่งออกมาแล้ว เลือดของนักสู้ แต่เฮาเป็นผู้ซับเลือด เอาเลือดนั่นมาบูชาซะ เท่านั้นแหล้ว ชีวิตสิมีอิหยัง สิถ่าให้มันจับไปขังคุกแล้วตายถิ่มซื่อๆ หรือสิสู้อย่างนักสู้ที่เคยสู้อย่างทรนงมาแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับ อันได้ผ้า มีผ้ามาแจกเด้อ ผ้าแบบนี้ ไผมาก็ได้ ไผมามากก็ได้ เฮ็ด 90 ผืนตามจำนวนกระสุน 90 นัดที่ยิงพ่อคอง พ่อทองพันคนละ 45 นัด มีความหมายเด้อครับมื้อนี้ เลือด ไผบ่ทันได้ก็สิเอาให้ดอกครับ อย่าสิมาเสื่องตาใส่ <laughs>